นิทานเรื่อง ห่านอยากเป็นหงส์ ครั้งหนึ่ง มีห่านอยู่ตัวหนึ่ง มีขนสีขาวราวกับหิมะ ซึ่งมันรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างมาก มันจึงเริ่มแยกตัวออกจากฝูง และว่ายน้ำอยู่ตามลำพัง ขณะนั้นมันก็พยายามวางตัวให้สง่างาม โดยการชูคอขึ้นให้สูงที่สุด เพราะมันคิดว่าถ้ามันมีคอยาว จะทำให้มันงดงามเหมือนกับหงส์ ห่านนั้นพยายามยืดคอของมัน จนรู้สึกว่าคอของมันนั้นเจ็บปวดไปหมด และปวดร้าวไปทั่วทั้งร่างกาย แต่มันก็ยังคงไม่ลดละความพยายาม ยังคงทำเช่นนั้นต่อไป จากนั้นก็มีกบเฒ่าตัวหนึ่งว่ายน้ำผ่านมาเห็นเข้าจึงพูดขึ้นว่า ถึงเจ้าจะพยายามอย่างไร เจ้าก็ยังคงเป็นเพียงห่านตัวหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถจะกลายเป็นหงส์ได้หรอกนะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ การเปลี่ยนแปลงวิสัยของตนเป็นสิ่งที่ยากจะทำได้